สวัสดีครับเพื่อนๆก็
อ่าคุณโยมมาแล้ว
พบกับช่องไทยสุรินทร์นะครับไทยสุรินทร์สัญจรวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงาน
อ่า อย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งสัญจรไปไหน
ที่จังหวัด สกลนครครับซึ่งเป็นงานฉลองพระธาตุนะครับที่วัดแห่งนี้นะครับ
เออ อ่าโยมจะเติมบุญอ่ามาเติมดวงเติมสุข
ตอนนี้ น้องก็มาช่วยจำหน่ายบัตรนะครับมาจำหน่ายตั๋วให้กับ
อ่าเติมทรัพย์
คณะเอฟ ซี ที่จะเข้าไปเที่ยวงานกันนะครับ
ต้อนรับปีใหม่
มาดูว่าแต่ละคนนั้นพอเจอน้องนั้นก็อยากจะขอถ่ายรูปกันเลยนะครับ
หรือว่าโยมจะต่อยอดพระป่าลอยฟ้า อ่าโยมท่านใดอยากจะขึ้นสะพานวิมานไกล อ่า มาต่อเติมกันได้ที่พระป่าลอยฟ้า อ่าเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมที่พาลูกพาหลานมาในขณะนี้
ครับขอโทษครับขอโทษนะครับ นี่ครับแต่ละคนก็
ก่อนจะไปชมหมอลำหมอลำวงใหญ่ นะโยมนะเออจะมาให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านพระพรหมน้ำพระพุทธมนต์ให้สักก่อน อาโยมมาบูชาสังฆทาน ผ้าไตรจีว
ขออนุญาตตั้งตรงนี้แล้วกันจะไม่ชน
ร ถวายอุทิศให้บรรพบุรุษให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้าดวงชะตา เรียนเชิญนะโยมนะ มาแล้วก็มาร่วมทำบุญกันสักก่อน นะ โยมท่านใดที่ยังไม่ได้ปิดทองยอดฉัตร
โอ้โห คิวยาวครับพี่น้องคิวยาวเลย
พระองค์ใหญ่ เรียนเชิญนะโยมนะ
ป๊าดผมนึกว่าสุดแค่นี้นู่นครับ
โยมท่านใดที่มาแล้ว
คิวยาวไปถึงนู่นโอ
ยังไม่ได้ปิดทองยอดฉัตรพระองค์ใหญ่
้ไกลลิบไกลลิบ ไกลลิบเลยครับพี่น้อง
เรียนเชิญเจริญพร
โอ้สุดลูกหูลูกตาครับอันนี้คือเข้าคิวเพื่อ
คุณโยมที่สัญจรไปมาในขณะ นี้ฉดมือลูกจูงมือหลานประสานมือเพลินควงแขนคนที่รู้ใจ
ซื้อบัตรเข้าไปนะครับ เข้าคิวเพื่อซื้อบัตร
ขยับไปเยื่อนเลือดเข้ามารับน้ำพระพุทธมนต์กันสักก่อน เพื่อเป็นสิริมงคล
แล้วก็
นะโยมนะ
น้องก็มา
ก่อนจะไปใกล้จะกลับ
ขายบัตรให้กับ
โยมท่านใดที่
เอฟ ซีนะครับที่กำลังมาถ่ายอยู่ตอนนี้
ต้องการ เสี่ยงโชคสอยดาวนะโยมนะ ทางเข้าวัดธรรมอุดมพร มีสอยดาวรางวัลใหญ่ยังไม่ออกเรียนเชิญนะโยมนะ ถึงประตูทางเข้า เรียนเชิญโยมมาเขียนชื่อนามสกุล
เอา น้องวันใหม่
มีนามให้ปรากฏมียศให้ประกาศมีทั้งนามมีทั้งยศให้ปรากฏให้ประกาศ
โอ้โหนี่พระเอกต้นพระเอกต้น ครับผม
มาเขียนชื่อนามสกุลบนผืนธงผ้า
น้องจินวริศรา ครับเมื่อ ครับ เมื่อคืนก็ไปยืนชมอยู่หน้าเวทีอยู่นะครับ
ถือธงผ้าถือไโยม
อ่าผมผมลงเฟซอยู่นะ
สกุล
พีทคุณเต้นผมลงเฟซอยู่นะลองไปดูนะในเดียว
จะต้องได้ทำองค์พระธาตุสีเงินนะโยมนะ
ครับผม นี่นี่กำลังถ่ายอยู่
เพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสดีๆแบบนี้
โอเคครับไปไหนครับเนี่ย เลี้ยงคิวเด้ออ๋อน้องโชคมาไหม
เรียนเชิญเจริญพร
จ้าจ้าโอเคครับขอบคุณสวัสดีครับ
ญาติโยมขยับขยื่นเลื่อนเข้ามา ที่กองบุญกันสักก่อน อย่าเพิ่งรีบ
อ่าเมื่อกี้มีรถ
พาหลาน
พ่วงจะเอาถังน้ำแข็งเข้าไปนะครับ
มาปิดทองยอดฉัตรกันสักก่อน
แต่ก็คือทางเข้าไปไม่ได้เพราะพื้นที่มันจำกัดทำให้
พระองค์ใหญ่
ต้องชะงักแล้ว
นะ
ชะงักแค่เพียงหนึ่งนาทีสองนาทีครับคนก็ออเต็ม
ไม่ว่าจะเป็น
แบบล้นเลยครับตอนนี้
ไตรเวียนรอบพระธาตุสีเงิน
เพราะว่าปกติมันต้องไหลไปเรื่อยๆโดยไม่มีการหยุดนะครับพอหยุดชักแป๊บเดียวนะครับมันมันก็ทะลักเต็มเลยนะ
โยมจะได้เป็นผู้มีอำนาจบาตรใหญ่นะโยม
มันต้องไหลไปอย่างเงี้ยมันต้องไหลไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ไม่มีโอกาสที่จะให้มากักหรือว่ายืนรอนะครับ
ส่วนคุณโยมที่มาแล้ว โยมต้องการผ้ายันรุ่นแรก
ถ้ายืนรอปุ๊บมีคนมาสะดุดปั๊บเนี่ยมันจะทำให้คลื่นมหาชนนี่
วัดธรรมอุดมพร รุ่นมงคลอุดม
ออเต็มเลยครับเห็นไหมทำให้ประตูนี่ต้อง
เรียนเชิญนะโยมนะ
ทยอยเข้าไปใหม่วันนี้
บูชาเพื่อความอำนวยการได้ รุ่นมงคลอุดมทรัพย์ โยมต้องการเหรียญวัตถุมงคลรุ่นแรกผ่านการปลุกเสก
ครับตอนนี้ลูกสาวก็ยังนั่ง
จากเกจิชื่อ
บริการช่วยขายบัตรเข้าไปอยู่นะครับ
ทั่วฟ้าเมืองไทยเมื่อคืนสดสดร้อนร้อนองค์หนึ่งนะ รับน้ำพระพุทธมนต์ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้
มาค่ะบัตรมาค่ะบัตรอยู่ไหนคะ อืมเก็บพงพัดคนสวยนะ กูแล้ว ไปหา ปั๊มแขนก่อนเลยค่ะปั๊มแขน
เรียนเชิญเจริญพรญาติโยม ขยับไปเยื่อนเลื่อนเข้ามาพาลูกพาหลานมาทำบุญกันสักก่อน ค่อยไปชมหมอลำนะเออ มารับน้ำพระพุทธมนต์มาผูกข้อต่อแขนด้วยด้ายแดงด้ายมงคลกันสักก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งสัญจรไปไหน ฉุดมือลูกจูงมือหลานประสานมือแฟนควงแขนคนที่รู้ใจ ขยับเขยื่อนเลื่อนเข้ามาด้านในกองบุญของวัดธรรมอุดมพร
ครับตอนนี้ก็มาเข้าแถวเพื่อ
ญาติโยมท่านใด ว่า ที่ยังไม่ได้บูชาเหรียญวัตถุมงคล
ซื้อตั๋วปั๊มบัตรเข้าไปให้ ถูกต้องอย่างเป็นทางการนะครับ
เหรียญ แรกองค์พระ
ตอนนี้น้องมานั่งขายตั๋วด้วยนะครับ
ธาตุโอกาสหมดแล้วหมดเข้ามาในขณะนี้ อย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งสัญจรไปไหน
จ้า
รับน้ำพระพุทธมนต์กันสักก่อน
ตัวนี้หรือเปล่าลูก จ้า ขอบคุณครับโอ้
นะให้พระ
ต้องต้องลุ้นเลขท้ายด้วยครับโอ้โห
ท่านเดินทางมาไกลนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
จ้า นะครับ ครับเข้ามาปั๊มเป็นทางการเรียบร้อย
ชายแดนเขต
โอเคแล้วข้างใน
นะ เออ
อ๋อน้องจะได้เวลาเตรียมตัวไปเพื่อเตรียมตัว ขึ้น check sound ครับผม เดี๋ยวผมก็จะตามไปที่หน้าเวทีต่อนะครับจะไปดูบรรยากาศหน้าเวทีแล้วก็รอ check sound เหมือนกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวอยู่กับบรรยากาศสดๆกับไทยสุรินทร์สัญจรยาวๆไปจนถึงการ เปิดงานแล้วก็พิธีไว้อาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงจบ หลังจากเสียงเพลงไว้อาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงจบนั้นก็จะตามด้วยเพลง คายอ้อนะครับแต่ว่าผมอาจจะลงไลฟ์ตรงที่สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับนั้นก็ถ้าจะดูบรรยากาศสดๆกับช่องไทยสุรินทร์ก็อยู่กันกับช่องนี้ยาวๆเลยนะครับ ผมจะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่า
เออขยับขยื่นเลื่อนให้มันคล่องในตัว
คลื่นมหาชนที่เข้ามามากมายขนาดไหนแล้วก็วันนี้ลูกสาวจะ check sound ยังไงชื่อเพลงอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปที่หน้าเวทีกันนะครับส่วนบรรยากาศหน้าเวทีหน้าทางเข้าก็ยังคงแน่นด้วยคลื่นมหาชนที่กำลังมาซื้อบัตรซื้อตั๋วในเวลานี้อยู่ นะครับตอนนี้ลูกสาว
ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ก็ ขอตัวไปเพื่อเตรียมตัว ด้าน
เชิญ
หลังเวทีแล้วนะครับก็เข้าไปเมื่อสักครู่นี้เอง
เทศกันสักก่อน
ครับเดี๋ยวไทยสุรินทร์ก็จะตามไป
ผู้ใหญ่มา
ปักหลักรออยู่ที่
ลูกพาหลานขยับขยื่นเลื่อนเข้ามา
หน้าเวทีนะครับ
เรามาจุดกองบุญซะก่อนค่อยไปชมหมอลำวงใหญ่นะมาเอาฤกษ์เอาชัยจุดนี้กันซะก่อน
ครับ
โยมทำบุญแล้วก็อย่าลืมไปสนใจ
ครับผมขออนุญาต
ต่อนะ รอวัน
โอเคครับเดี๋ยวผมไปที่
แสงดาว
หน้าเวทีต่อ
เรียนเชิญนะ